สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Warrior of the East วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อทำความรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่ถือว่าเป็นเสาหลักสำคัญของกองทัพแดงแห่งสหภาพโซเวียต รถถังที่มีบทบาทมากที่สุดคันหนึ่งในประวัติศาสตร์การรบยุคแรกของโซเวียต รถถังคันนั้นก็คือ T26 รถถังเบาที่สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่รับมาจากต่างประเทศ แต่ถูกพัฒนาปรับปรุงและผลิตจำนวนมากจนกลายเป็นกำลังรบหลักของโซเวียตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึงต้นสงครามโลกครั้งที่สองเรื่องราวของ T26 นั้นไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของเครื่องจักรกลรบ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการทางการทหาร การเมืองและการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของประเทศในยุคที่โลกกำลังสั่นสะเทือนจากภัยสงคราม ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หลังสงครามกลางเมืองสิ้นสุดลงสหภาพโซเวียตกำลังพยายามสร้างกองทัพสมัยใหม่ขึ้นมาใหม่จากศูนย์ การมีรถถังถือเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยและอำนาจในการรบ ในเวลานั้นรถถังที่ทันสมัยที่สุดส่วนใหญ่ถูกผลิตในอังกฤษ ฝรั่งเศสและเยอรมนีรัสเซียเองยังไม่มีพื้นฐานอุตสาหกรรมเพียงพอในการออกแบบรถถังที่ซับซ้อนขึ้นมาเองดังนั้นทางโซเวียตจึงเลือกที่จะซื้อสิทธิบัตรและเทคโนโลยีจากต่างชาติ เพื่อนำมาปรับใช้กับการสร้างรถถังรุ่นใหม่สำหรับกองทัพของตน ตัวแบบที่โซเวียตเลือกก็คือวิกเกอร์ หก ตันจากสหราชอาณาจักรรถถังเบาที่มีชื่อเสียงด้านความเรียบง่ายแต่ทนทาน ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้รับความสนใจจากกองทัพอังกฤษเอง แต่กลับถูกส่งออกไปหลายประเทศและสร้างชื่อเสียงว่าเป็นหนึ่งในต้นแบบรถถังที่ใช้งานได้ดีโซเวียตได้ตัดสินใจซื้อรถถังวิกเกอร์ หก ตันมาทดลองและผลิตตามสิทธิ์สิ่งนี้ได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การสร้าง T26 เมื่อวิศวกรโซเวียตได้รับแบบแปลนและรถต้นแบบ พวกเขาไม่ได้เพียงคัดลอกมาใช้ตรงๆแต่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนเครื่องยนต์อาวุธและเกราะให้เหมาะกับทรัพยากรและความต้องการทางทหารของสหภาพโซเวียต ผลลัพธ์ที่ได้คือ T26 รถถังเบาที่มีการออกแบบให้เหมาะกับการผลิตจำนวนมากราคาถูกและบำรุงรักษาง่ายซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดการสร้างกองทัพที่สามารถใช้กำลังทหารมวลชนจำนวนมหาศาลในการทำสงคราม ในรุ่นแรกของ T26 ได้รับการติดตั้งป้อมปืนคู่มีปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สองกระบอกซึ่งแนวคิดนี้มาจากประสบการณ์ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่มักใช้ปืนกลเพื่อปราบทหารราบแต่ในไม่ช้าโซเวียตก็ตระหนักว่าการมีปืนกลเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะต่อสู้กับรถถังหรือยานเกราะของข้าศึก จึงได้พัฒนาเป็นรุ่นป้อมเดี่ยวติดตั้งปืนใหญ่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งกลายเป็นรุ่นที่ประสบความสำเร็จและถูกผลิตมากที่สุด การมีปืนใหญ่ที่สามารถยิงเจาะเกราะได้ทำให้ T26 มีพลังการรบที่แท้จริงในการต่อสู้กับยานเกราะและป้อมปราการ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โซเวียตได้ผลิต T ยี่สิบหก มากกว่า หนึ่งหมื่น คันทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกสร้างขึ้นมากที่สุดในโลกในช่วงเวลาก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพแดงใช้ T ยี่สิบหก เป็นกำลังหลักในหน่วยรถถังของตน และถูกส่งเข้าร่วมรบในแทบทุกสมรภูมิที่โซเวียตมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสงครามกลางเมืองสเปน สงครามกับญี่ปุ่นที่ฮาลอคินกอล สงครามฤดูหนาวกับฟินแลนด์ และแน่นอนในช่วงเริ่มต้นขององค์การรุกรานโดยเยอรมนีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในสงครามกลางเมืองสเปน T ยี่สิบหก ถูกส่งไปสนับสนุนฝ่ายสาธารณรัฐและได้แสดงศักยภาพอย่างชัดเจน ปืนใหญ่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ของมันสามารถทำลายรถถังพันเซอร์ไอของเยอรมนีได้อย่างง่ายดายและเกราะของมันก็ทนต่อปืนกลของฝ่ายตรงข้ามได้ดี การปรากฏตัวของ T ยี่สิบหก ในสมรภูมิสเปนทำให้กองทัพทั่วโลกเริ่มตระหนักถึงความสำคัญขององค์การมีรถถังติดปืนใหญ่ ซึ่งต่อมากลายเป็นมาตรฐานขององค์การออกแบบรถถังในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อย่างไรก็ตามจุดอ่อนของ T ยี่สิบหก ก็เริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนเช่นกัน เนื่องจากมันถูกออกแบบมาตั้งแต่ต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เกราะของมันจึงค่อนข้างบางเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งเพียงพอในยุคแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปและอาวุธต่อต้านรถถังพัฒนามากขึ้น เกราะบางๆของ T ยี่สิบหก ก็ไม่สามารถทนต่อการยิงจากปืนใหญ่ต่อต้านรถถัง หรือปืนใหญ่ของรถถังใหม่ๆได้อีกทั้งเครื่องยนต์กำลังเพียง เก้าสิบ แรงม้าทำให้ความเร็วและความคล่องตัวของมันไม่สูงนัก ในสงครามฤดูหนาวกับฟินแลนด์ T ยี่สิบหก ถูกนำมาใช้จำนวนมาก แต่ต้องเผชิญกับความหนาวเย็นที่รุนแรงและสภาพภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยป่าและหิมะ ทำให้การปฏิบัติการลำบากอีกทั้งทหารฟินแลนด์มีการใช้ระเบิดขวดโมโลตอฟและอาวุธต่อต้านรถถังที่ง่ายแต่ได้ผล จนทำให้ T ยี่สิบหก สูญเสียไปจำนวนมาก ประสบการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าการพึ่งพารถถังรุ่นเก่าโดยไม่ปรับปรุงเกราะและระบบป้องกันนั้นเป็นความเสี่ยงสูง เมื่อเยอรมนีเปิดฉากปฏิบัติการบาบารอสซาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพแดงมี T ยี่สิบหก อยู่ในประจำการมากกว่ารถถังรุ่นอื่นๆ แต่ต้องเผชิญหน้ากับพันเซอร์ ไอ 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 และพันเซอร์ ไอ วี ของเยอรมนี ซึ่งเหนือกว่าในด้านเกราะและอาวุธ ปืน สี่สิบห้า มิลลิเมตร ของ T ยี่สิบหก ยังพอสามารถเจาะเกราะรถถังเยอรมันรุ่นแรกๆได้บ้าง แต่เมื่อเผชิญกับเกราะที่หนาขึ้นของรุ่นหลัง มันก็แทบไม่สามารถสร้างความเสียหายได้ในทางกลับกันเกราะบางของ T ยี่สิบหก ถูกเจาะทะลุได้ง่ายจากแทบทุกมุม ทำให้ทหารโซเวียตที่ประจำการใน T ยี่สิบหก ต้องเผชิญกับความสูญเสียอย่างหนัก ถึงกระนั้น T ยี่สิบหก ก็ยังคงถูกใช้ต่อไปในบทบาทรองเช่นการสนับสนุนทหารราบยิงสนับสนุนแนวหน้าและปฏิบัติการในพื้นที่ที่ศัตรูมีการต่อต้านน้อย มันยังคงทำหน้าที่จนกระทั่งถูกแทนที่ด้วยรถถังรุ่นใหม่ เช่น T สามสิบสี่ และ เค วี หนึ่ง ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพกว่ามากแต่บทบาทของ T ยี่สิบหก ในช่วงแรกของสงครามโลกครั้งที่สองนั้นสำคัญมาก เพราะมันช่วยถ่วงเวลาให้โซเวียตได้ปรับตัวและเพิ่มกำลังการผลิตรถถังรุ่นใหม่ นอกจากการใช้งานในกองทัพโซเวียตแล้ว T ยี่สิบหก ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศเช่นสเปน จีน ตุรกี และมองโกเลีย ซึ่งแต่ละประเทศก็นำไปใช้ในสงครามท้องถิ่นของตนเอง ในจีน T ยี่สิบหก ถูกใช้ในการรบกับญี่ปุ่น ในตุรกีก็ถูกใช้เป็นกำลังเสริมภายในกองทัพ และในมองโกเลียมันถูกใช้ในสงครามกับกองทัพคันโตของญี่ปุ่น ซึ่งประสบความสำเร็จไม่น้อย ในแง่ขององค์การออกแบบ T ยี่สิบหก ถือเป็นโรงเรียนสำหรับวิศวกรโซเวียต พวกเขาได้เรียนรู้จากการผลิตและใช้งานรถถังรุ่นนี้ แล้วนำประสบการณ์ไปต่อยอดสู่การสร้างรถถังที่ยิ่งใหญ่กว่าในภายหลัง เช่น T สามสิบสี่ ซึ่งบางคนมองว่าเป็น ลูกหลานทางเทคโนโลยี ที่ได้รับบทเรียนโดยตรงจาก T ยี่สิบหก ความเรียบง่ายในการผลิตการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก และแนวคิดการผลิตจำนวนมากล้วนถูกสืบทอดไปสู่โครงการรถถังรุ่นใหม่ แม้ว่าในเชิงเทคนิค T ยี่สิบหก จะล้าสมัยไปอย่างรวดเร็วแต่ในเชิงประวัติศาสตร์มันได้พิสูจน์แล้วว่ารถถังสามารถเป็นกำลังหลักของกองทัพได้จริง และโซเวียตก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการนำเทคโนโลยีจากต่างประเทศมาปรับใช้และสร้างผลผลิตมหาศาลที่มีผลต่อสมดุลของกำลังรบในระดับโลก หากไม่มี T ยี่สิบหก กองทัพแดงอาจไม่มีประสบการณ์หรือพื้นฐานที่เพียงพอในการพัฒนาและใช้งานรถถังอย่างมีประสิทธิภาพในสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อมองย้อนกลับไปรถถัง T ยี่สิบหก อาจไม่ใช่ตำนานที่ยิ่งใหญ่เท่า T สามสิบสี่ หรือ เค วี หนึ่ง แต่ในฐานะผู้บุกเบิกมันคือเครื่องจักรที่วางรากฐานให้กับการสร้างกองทัพเกราะสมัยใหม่ของสหภาพโซเวียต มันผ่านการรบมานับไม่ถ้วนในหลายทวีป หลายประเทศและมีบทบาทสำคัญต่อชะตากรรมของสงครามมากกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด สุดท้ายนี้เรื่องราวของ T ยี่สิบหก สอนให้เรารู้ว่าความสำเร็จทางทหารไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีอาวุธที่ดีที่สุดเสมอไป แต่ขึ้นอยู่กับการใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เต็มประสิทธิภาพ การเรียนรู้จากความล้มเหลวและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรถถังเล็กๆที่สร้างขึ้นจากเทคโนโลยีอังกฤษและผลิตในโรงงานโซเวียตหลายพันคันนี้ ได้พิสูจน์แล้วว่ามันมีคุณค่ามหาศาลต่อประวัติศาสตร์การทหารของโลก ขอบคุณที่รับชมเรื่องราวจากช่อง Warrior of the East หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระและประวัติศาสตร์การทหารที่น่าสนใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป